สวัสดีค่ะ ลูกบ้านทุกคน วันนี้คณิงนะคะ พาลูกบ้านมาชมโครงการ Life บางกอกบูเลอวาร์ดเป็นบ้านเดี่ยวจาก เอส ซี Access ที่ออกแบบมาในสไตล์ New Bucharest นะคะ บนทำเลที่ตั้งถนนรังสิตนครนายกคลองสาม เป็นบ้านซีรีส์ใหม่ที่มีการผสมผสานโมเดิร์นและความ luxury อยู่ด้วยกันอย่างลงตัวที่สุด ที่ตั้งของตัวโครงการอยู่บนทำเลถนนรังสิตนครนายกคลองสามเลยค่ะท่านผู้ชม ห่างจากถนนเมนเพียงแค่ แปด เมตรเท่านั้น ขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ได้แบบสะดวกสบายเลย และที่สำคัญคือใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีคูคตเพียง เก้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และแล้วนะคะท่านผู้ชมเราก็อยู่กันที่หน้าบ้านเดี่ยวของเราแล้วนะคะ ในพื้นที่ หกสิบแปดจุดสี่ ตารางวาท่านผู้ชม และพื้นที่ใช้สอยนะคะ เหมาะมากๆเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตารางเมตร กับครอบครัวขยายและครอบครัวใหญ่นะคะ อยู่กันได้แบบสบายสบายเลยนะคะ ในบริเวณหน้าบ้านของเราเนี่ยสามารถจอดรถได้ทั้งหมด สอง คันค่ะท่านผู้ชม ที่สำคัญเลยนะคะ บ้านของเราเนี่ยมีบริเวณแอเรียและอยู่เป็นบ้านหลังมุมด้วยนะอ่ะเดี๋ยววันนี้จะคณิงจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ตอบโจทย์กับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านทำเลทองย่านรังสิตคลองสามอยู่หรือเปล่า ตามกันมาเลยค่ะ ตามมาเลย ตรงที่คณิงอยู่นะคะ ท่านผู้ชมเราอยู่กันในโซนบริเวณลานจอดรถของบ้านนะคะ หลังเนี้ยสามารถจอดรถได้ทั้งหมดสองคันนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีรถกันคนละคัน หรือมีญาติพี่น้องมาหานะคะ จอดได้สองคันเลยนะ ในส่วนของทางเข้าบ้านเนี่ยค่ะ จะมีประตูสองทางนะคะ ประตูทางเข้าหลักเนี่ยค่ะ จะเป็นประตูบานกระจกทางนั้นเลยนะคะ เชื่อมในส่วนของบริเวณ living area ของตัวบ้านนะคะ และทางนี้จะเป็นประตูบานเล็กนะคะ ที่เชื่อมระหว่างลานจอดรถเนี่ยเข้าสู่ห้องครัวไว้ในการขนของได้เลยนะคะ ความพิเศษของโครงการ Life บางกอกบูเลอวาร์ดของเรานะคะ ได้มีการติดตั้งในส่วนของ Safety Security นะคะ ให้กับกระจกและประตูทุกหลังนะคะ ทุกบ้านในโครงการเลย เพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านนะคะ กรณีที่ทางลูกบ้านไม่อยู่เนี่ยค่ะ สามารถล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ บริเวณนี้ ล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเกิดอะไรขึ้นกับประตูกระจกหรือมีคนกำลังจะปีนเข้าบ้านนะคะ โจรอะไรเงี้ย alarm จะดังขึ้นทันทีนะคะ ยามหน้าหมู่บ้านเนี่ยจะบึ่งรถทันทีมาหานะคะ เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นภายในบ้าน ฉะนั้นผู้อยู่อาศัยที่เลือกโครงการ Life Bangkok Boulevard เนี่ยสบายใจได้เลยนะคะ ความปลอดภัยเนี่ยมาอันดับหนึ่งค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับโครงการนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคันนิ้งเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูในฟังก์ชันภายในบ้านนะคะ ว่าฟังก์ชันภายในบ้านของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ตามกันมาเลยค่ะ สำหรับฟังก์ชันบ้านหลังนี้นะคะ ท่านผู้ชม หลังเนี้ยเรามีห้องกันอยู่ทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ บริเวณที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ตอนนี้ที่คันนิ้งยืนเนี่ยค่ะ เป็นบริเวณ living area นะคะ จะเชื่อมกับประตูทางเข้าหลักที่เป็นประตูบานกระจกเลยนะคะ บริเวณ living area เนี่ยท่านผู้ชมหรือลูกบ้านเนี่ยสามารถขนเฟอร์นิเจอร์ ขนทีวี ขนเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญบ้านหลังนี้เราได้ทำการติดวอลเปเปอร์ให้ทุกท่านแหละค่ะทั้งหลังแล้ว เอาง่ายๆว่าตกแต่งครบพร้อมอยู่มากๆนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านขนาดใหญ่สำหรับครอบครัวขยายได้เลยนะคะ บริเวณชั้นหนึ่งของบ้านหลังนี้ค่ะ จะประกอบไปด้วยห้องนอนนะคะ ที่เป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งเชื่อมอยู่กับทางห้องน้ำนะคะ ในบริเวณทางห้องน้ำของบ้านหลังนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ สามารถให้กับทุกคนเนี่ยใช้อาศัยร่วมกันได้หมดเลย และที่สำคัญนะคะ ของบ้านหลังนี้จะมี texture เรื่องของ working space นะคะ คือห้องทำงานสำหรับคุณพ่อนะคะ คุณแม่ที่ทำงานนะคะ มีพื้นที่ในการห้องทำงานเนี่ยไว้ให้ใช้ได้ตอบสนองความต้องการสะดวกสบายมากๆเลย ในบริเวณห้องทำงานเนี่ยค่ะ ถ้ามองออกไปด้านนอกนะคะ จะพบได้เลยว่าเป็นบริเวณที่มีในส่วนของสนามหญ้านะ สนามหญ้าตรงนี้จะเป็นบริเวณ glass house อะค่ะของบ้านที่หลังจากทำงานเสร็จเราก็ได้มองบรรยากาศต้นไม้ได้ relax อะค่ะ หลังจากที่เราได้ทำงานนะคะ โอเค ท่านผู้ชมเป็นไงบ้างสำหรับชั้นแรกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณส่วนอื่นของบ้านชั้นแรกและเชื่อมกับทางห้องครัวนะคะ รวมถึงชั้นแรกของเราตรงเนี้ยจะมีในส่วนของห้องน้ำสำหรับแม่บ้านอยู่ทางด้านนอกด้วย อ่ะ เดี๋ยวตามคณิ้งกันมาเลยดีกว่าค่ะ ทางด้านขวามือของท่านผู้ชมนะคะ ตามที่แจ้งเบื้องต้นเลย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนชั้นล่างนะคะสำหรับผู้สูงอายุหรือเราทำเป็นในห้องอเนกประสงค์เนี่ย เป็นห้องสมมติมีลูกเล็กอย่างเงี้ย ก็สามารถจัดเป็นห้องอเนกประสงค์เลี้ยงลูก ลูกเล็ก ใช้อาศัยได้สะดวกสบายได้เลยนะคะ เชื่อมต่อมาจะเป็นในส่วนของทางห้องน้ำชั้นล่างนะคะสำหรับโครงการไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดของเราได้ทำการใช้สุขภัณฑ์เป็นในส่วนของคอตโต้ทั้งหลังอยู่แล้วนะคะ ทางด้านล่างเนี่ยสามารถอาบน้ำได้ด้วยเพราะว่าทางบ้านหลังนี้เขาได้ทำการติดตั้ง shower ไว้ให้สำหรับลูกบ้านที่เข้ามาอยู่อาศัยอาบน้ำเป็นห้องอเนกประสงค์ข้างล่างได้อีกห้องหนึ่งนะคะ เชื่อมต่อมาตรงนี้เป็นบริเวณในส่วนของห้องครัวของบ้านนะคะ ห้องครัวของบ้านจะเป็นครัวไทยนะคะทำเป็นครัวเล็กๆอเนกประสงค์ตอบโจทย์สำหรับผู้อยู่อาศัยได้เลย หรืออาจจะทำเชื่อมต่อมาทางบริเวณด้านนอกอีกก็ได้ เพราะว่าบริเวณด้านนอกตรงนี้พื้นที่เหลือเยอะมากๆนะคะ ลูกบ้านที่เข้าอยู่อาศัยสามารถต่อเติมเป็นครัวเต็มแบบเต็มสูบได้เลยอะค่ะ อาจจะแยกเป็นครัวไทยหรือครัวฝรั่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เชื่อมมาด้านหลังอะค่ะ ด้วยความที่บริเวณบ้านพื้นที่เยอะเนาะ ตรงนี้เราได้ทำการต่อเติมห้องน้ำโซนเล็กๆนะคะ ไว้สำหรับให้ลูกบ้านที่สมมติอาจจะมีการปิกนิกข้างนอกจัดปาร์ตี้ด้านนอกค่ะ ให้แขกเนี่ยสามารถเข้าห้องน้ำด้านนอกได้เลยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสองของบริเวณบ้าน Life Bangkok Boulevard นะคะ บริเวณที่คาเน้งอยู่น่ะ เอาจริงๆเลย เมื่อกี้เดินขึ้นมาแล้วคิดได้ติดหนึ่งนะคะว่า ถ้าสมมติทุกท่านเนี่ยอยากแต่งบ้านให้มันหรูหราขึ้นมาค่ะ สามารถไปซื้อไฟ chandelier เนี่ยมาติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตรงนี้จะทำให้บ้านดูมีความว้าวตื่นเต้น แล้วก็ดูสวยอะค่ะ เวลาที่เปิดไฟในเวลากลางคืน หรือตรงนี้มันจะทำให้แสงจากที่เราติด chandelier ค่ะ กระจายบริเวณบ้านชั้นสอง ให้มีความสว่างได้ยิ่งขึ้นนะคะ คราวนี้จะพาทุกคนไปดูในส่วนของ Master Bedroom นะคะ เป็นห้องแรก Master Bedroom ของบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ชั้น อ่า จะอยู่ที่ทางด้านขวามือของท่านผู้ชมที่คราวนี้กำลังจะเดินเข้ามานะคะ ตรงนี้จะมีการติดตั้งกระจก ติดตั้ง wallpaper นะคะ ไว้ให้แล้ว กระจกเนี่ยทุกท่านสามารถมองไปได้เลยค่ะ จะเห็นบริเวณวิวสวนนะคะ ของบ้านของเราด้านล่างได้เลย เชื่อมต่อมองเห็นบ้านข้างๆ หรือบ้านฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ได้โอเคเลย ทางด้านบริเวณตรง ระเบียงนะคะ ได้ทำการต่อเติมเพิ่มเติมไว้ให้เพื่อตรงนี้กันฝุ่นนะคะ ลูกบ้านสามารถซื้อในส่วนของโต๊ะนะคะ มานั่งจิบกาแฟเบาๆตอนเช้านะคะ ชมวิวบ้านข้างๆ หรือชมวิวบริเวณสวน รถผ่านไปผ่านมาตรงนี้ได้เลย ในส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นบริเวณแต่งตัวของห้อง Master Bedroom นะคะ เราได้ทำการติดตั้งฉากกั้นห้องไว้นะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่เราจะแต่งตัวเนี่ยกันโป๊อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ปิดในส่วนของมูลี่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราใช้เสร็จเราก็เปิดได้เลย พร้อมใช้งานได้แล้วนะคะ จะเชื่อมอยู่กับทางห้องน้ำของห้อง Master Bedroom ชั้นบนนะคะ สุขภัณฑ์ด้านบนที่ทางโครงการเนี่ย Life Bangkok Boulevard ใช้คือเป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้นะคะ เราใช้คอตโต้ทั้งหลังเลย ทางด้านฝั่งขวามือของท่านผู้ชมนะคะ หลังจากออกมาจากห้อง Master Bedroom จะเป็นโซน Family Area เลยนะคะ ลูกบ้านสามารถซื้อทีวีซื้อโซฟานะคะ เป็นห้องชมดูหนัง ห้องภาพยนตร์ หรือเป็นห้องที่ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวนะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายเข้าสู่ห้องนอนส่วนตัวกันได้เลยนะคะ ในบริเวณโซนนี้ แล้วเดี๋ยวคราวนี้จะพามาดูในส่วนของห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามของชั้นบนกันดีกว่าค่ะ ทางด้านขวามือของท่านผู้ชมตรงนี้นะคะ จะเป็นบริเวณห้องนอนนะคะ หรือลูกบ้านเนี่ยสามารถดัดแปลงเป็นห้องพระได้เลย ที่เป็นแบบเดิมของบ้านหลังนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะทำเป็นในส่วนของห้องพระนะคะ ลูกบ้านสามารถทำเป็นห้องพระได้ หรือถ้าสมมติลูกบ้านชอบเนี่ยสามารถเคลียร์ตรงนี้ค่ะ เป็นในส่วนของห้องนอน ได้เป็นห้องนอนห้องใหญ่ห้องหนึ่งเลยนะคะ ที่มีหน้าต่างเนี่ยเปิดออกไปเห็นวิวด้านข้างได้เหมือนกับบ้านกับห้อง Master Bedroom ทางด้านฝั่งนี้นะคะ จะเป็นห้องบริเวณห้องนอนห้องที่สามที่อยู่ทางด้านข้างบ้านนะคะ และจะเห็นวิวข้างบ้านกับวิวหลังบ้านของเรา เป็นห้องนอนขนาดเล็กนะคะ เนี่ยจริงๆแล้วห้องนอนเนี้ยดูแล้วเนี่ยใส่เตียง สามจุดห้า หรือจะใส่เป็นเตียง ห้าฟุต หกฟุตเนี่ยเข้ามาได้เต็มพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็อาจจะติดเป็นในส่วนของ built-in ตัวของตู้เสื้อผ้านะคะ ทำให้ห้องเป็นห้องอเนกประสงค์ได้อีกห้องนึงเลย และทางด้านนี้ค่ะจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของชั้นสองของบ้านเรานะคะ ห้องน้ำชั้นสองตรงนี้จะเป็นห้องน้ำกว้างนะคะ ได้มีการติดตั้งฝักบัว แล้วก็สุขภัณฑ์ไว้ให้พร้อมใช้งานแล้วได้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณคลับเฮาส์ของโครงการไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดนะคะ ที่ท่านเห็นตรงนี้จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำทางโครงการเนี่ยได้ทำการเป็นสระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือนะคะ ได้แยกในส่วนของโซนเด็กและโซนผู้ใหญ่เนี่ยไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะด้านทางด้านชั้นสองของคลับเฮาส์เนี่ยจะเป็นฟิตเนสและห้องอเนกประสงค์เอาไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยค่ะเข้ามาพักผ่อนใช้งานได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณฟิตเนสของโครงการไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดนะคะ บริเวณเครื่องเล่นของเราตรงนี้จะมีเครื่องเล่นหลากหลายชนิดเลย คือผู้เล่นสามารถเลือกได้เลยอะว่าจะเล่นเครื่องเล่นแบบไหนนะคะ ถ้าอย่างผู้ชายเนี่ยอาจจะเล่นในส่วนของดัมเบล หรือผู้หญิงอาจจะเป็นในส่วนของการ cardio ก็ได้ เครื่องเล่นครบครัน บอกเลยว่าเครื่องเล่นที่นี่จะเป็นเครื่องเล่นใหม่นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ในการคอยดูแลเรื่องของความสะอาดและความปลอดภัยของเครื่องมีคน safe อะค่ะ เกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นตลอดเวลานะคะ และจะมีการทำความสะอาดเครื่องเล่นหลังจากการใช้งานโดยทุกๆวัน รับประกันได้เลยว่าผู้เล่นที่มาใช้บริการเครื่องเล่นของทางฟิตเนสโครงการนะคะ ได้รับความปลอดภัยแล้วก็ได้เล่นเครื่องเล่นใหม่ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกบ้านทุกคนเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือภาพรวมโครงการ Life บางกอกบูเลอวาร์ดนะคะ ของ เอส ซี Access นะคะ ที่ตอบโจทย์ความต้องการครอบครัวใหญ่และครอบครัวขยายบนทำเลที่ตั้งรังสิตนครนายกคลองสามนะคะ เป็นทำเลทองเลย สะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางสาธารณูปโภคใกล้กับห้างฟิวเจอร์พาร์คใกล้กับ community mall ใกล้กับโรงเรียนใกล้กับวัดนะคะ ซึ่งตอบโจทย์ความต้องการและการใช้ชีวิตของลูกบ้านทุกคนในตอนนี้นะคะ ที่สำคัญเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้ราคาเราเน็ตกันอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ฟรีโอน ฟรีประเมิน ฟรีจดจำนองนะคะ และที่สำคัญคือมีเงินเหลือให้กับลูกบ้านเนี่ยกลับไปเลยค่ะ หนึ่งแสน บาท ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามคณิงและ Naphat Property ในวันนี้นะคะ เราจะไปบ้านหลังไหนกันในคลิปต่อไป เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย